สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi นะคะ วันนี้ค่ะตั้งใจเอาเกมภาษาจีนนะคะมาฝากทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีชื่อง่ายๆว่า汉语句子游戏เป็นเกมที่นำคำศัพท์มาเรียงเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งความยากในวันนี้ก็อยู่ในระดับของ HSK ระดับ 2 แค่นั้นเลยนะคะ ในชุดนี้นะคะก็จะมีชุดง่ายชุดปานกลางแล้วก็ชุดยากนะคะ ในแต่ละชุดเนี่ยก็จะส่งเสริมการเรียนคำศัพท์และการสร้างประโยคนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะ หรือว่าทั่วคนทั่วไปนะคะที่อยากจะฝึกแต่งประโยคนั่นเอง เรามาเริ่มต้นจากง่ายกันก่อนนะคะ ระดับความง่ายของข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เรียงคำว่าฉันชอบกินข้าวฉันชอบกินข้าวนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราพูดว่าฉันกินข้าวนะคะ ก็พูดว่า我吃饭ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเกมนี้กัน คำศัพท์ที่กำหนดค่ะ ได้แก่喜欢米饭我吃ดังนั้นควรจะเรียงเป็นอะไรคะ ถ้าเป็นประโยคเบื้องต้นก็จะเป็น我吃米饭ฉันกินข้าว แต่ในที่นี้มีคำว่าชอบใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เมื่อมีคำว่าชอบนะคะ ก็ควรจะนำมาใช้ด้วย喜欢喜欢什么喜欢吃喜欢吃什么喜欢吃米饭ดังนั้นถ้าทุกคนสังเกตนะคะ เราชื่อพยายามจะถามใช้คำถามถามทุกคนเพื่อให้เกิดการตอบนั่นเองค่ะ你喜欢吃什么คำตอบ我喜欢吃米饭ตรวจคำตอบนะคะ ถ้าถูกต้องคำศัพท์จะหายไปและมีคำใหม่ขึ้นมา ข้อต่อมาโจทย์ถามว่าเขาเป็นครู เขาเป็นครู他是谁他是谁回答他是老师ในที่นี้นะคะ เขาเป็นครู บอกอาชีพ บอกสถานะนะคะ ตรวจคำตอบค่ะ ถูกต้องนะคะ ประโยคต่อมา วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดี วันนี้今天今天天气怎么样今天天气怎么样今天天气好对吗แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้คอนเซปต์ของการเรียงคำให้เป็นประโยคแล้วนะคะ 今天เป็นหนึ่งคำที่สื่อถึงวันนี้ เทียนชี่คืออากาศ好เป็นคำคุณศัพท์บ่งบอกถึงสภาพนะคะ ตรวจคำตอบค่ะ และนี่ก็คือ 3 ข้อแรกนะคะ ที่เราเล่นเกมในระดับง่าย ต่อไปค่ะ เราจะไปดูชุดระดับกลางกันบ้างนะคะ ชุดระดับกลางนะคะ ก็จะเริ่มมีคำขยายมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้ฉันชอบกินข้าว ต่อมาค่ะ ในระดับที่สูงขึ้น ฉันชอบกินข้าวมากนะคะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ มีคำว่าเหินที่แสดงถึงมากนะคะ ปกติเราพูดว่า我喜欢ถูกต้องไหมคะ ในที่นี้มีคำว่าเหินบอกระดับความชอบ ดังนั้นค่ะคำขยายมาก่อนเลย我很喜欢你很喜欢吃什么我很喜欢吃米饭เป็นไงบ้างคะ สังเกตนะคะ การที่คำศัพท์อยู่ในกล่องแบบนี้ด้วยกัน นั่นหมายความว่าเราจะไม่ตัดคำนะคะ ต้องใช้ด้วยกันค่ะ ข้อที่2ของระดับปานกลางค่ะ โจทย์บอกว่าเขาเป็นครูสอนภาษาจีน มาค่ะ เมื่อกี้ไม่มีคำว่าภาษาจีนใช่ไหม มีแค่ว่า他是老师ตอนนี้ค่ะ มีแล้ว他是什么老师他是中文老师他是中文老师ได้ไหมคะ ตรวจคำตอบค่ะ ถูกต้อง การเรียงคำนะคะสำคัญมากๆเลยในการสื่อสาร โจทย์วันนี้บอกว่าวันนี้อากาศดีมาก ไม่ใช่แค่อากาศดีเฉยๆ แต่อากาศดีมากใช่ไหมคะ มาค่ะ วันนี้今天天气怎么样天气很好เห็นไหมคะ จากระดับต้นนะคะ ยังใช้เหินไม่เป็น ก็จะพูดได้ว่า今天天气好ใช่ไหมคะ เมื่อรู้จักคำขยายเหินใช้เป็นแล้วพูดว่า今天天气很好เป็นอย่างไรคะ ง่ายไหม นี่คือระดับกลางนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูระดับยาก ยากก็ไม่ได้ยากถึงขั้นว่าซับซ้อนจนปวดหัวนะคะ มาดูกันค่ะ ฉันชอบกินข้าวมากกว่าขนมปัง ตัวนี้นะคะ แปลเกินมานะคะ ไม่ใช่ขนมจีนด้วยนะคะ เป็นข้าวจีนนะคะ ต้องขออภัยในการพิมพ์ผิดนะคะ ฉันชอบกินข้าวมากกว่าขนมปังนะคะ ถ้าเป็นผู้เรียนที่รู้คำว่าปี่ก็คงจะใช้เป็นใช่ไหมคะ แต่กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนเนี่ย การใช้ปี่อาจจะยังไม่ถนัดนัก แต่เราสามารถพูดในทำนองเดียวกันนี้ได้แบบนี้ค่ะ เริ่มต้นฉันชอบนะคะ我喜欢สังเกตมี喜欢สองตัวนะคะ我喜欢什么我喜欢吃米饭ต่อไปเจอ不กับ不喜欢ใช่ไหมก็ต้องเป็น不喜欢อยู่แล้วนะคะ不喜欢面包อ่านอีกครั้งค่ะ ตรวจสอบความถูกต้อง我喜欢吃米饭不喜欢面包นักเรียนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมข้างหลังเนี่ย ไม่มีคำว่า吃เนาะ คือสามารถพูดก็ได้ ไม่พูดก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะไหนๆนะคะ ก็พูดในสิ่งที่บอกไว้แล้วตั้งแต่แรกว่า我喜欢吃米饭อีกอย่างหนึ่งคำที่ชัดเจนก็คือคำว่าปู้นั่นเองนะคะ ชอบอย่างแรกแต่ไม่ชอบอย่างหลังนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยของระดับยากค่ะ เขาเป็นครูสอนภาษาจีนที่โรงเรียน ขยายขึ้นมานะคะ มีสถานที่ อย่าลืมนะคะ มีคำสถานที่ต้องบอกสถานที่ก่อนแล้วจึงบอกกิจกรรมที่ทำในสถานที่นั้นได้他在他在哪儿做什么他在学校做什么教中文他在学校教中文นะคะ แบบนี้ค่ะ ตามโครงสร้างถูกต้องทุกอย่างเลย เพราะได้บอกไว้แล้วว่าอยู่ในสถานที่นี้แล้วก็ทำกิจกรรมนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเราเรียนรู้จากตัวอย่างประโยคแบบนี้ในโอกาสครั้งต่อไปที่เราอยากจะพูดเนื้อหาที่ต่างจากนี้เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน เราช่วยยกตัวอย่างเช่น我在咖啡店喝咖啡我在咖啡店喝咖啡นี่คือตัวอย่างนะคะที่เราได้เรียนรู้จากในเกมนั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะชอบเกมแบบนี้อยากเล่นเวอร์ชั่นเต็มนะคะ สามารถเล่นได้แล้วนะคะ ลิงก์วางไว้ให้แล้วใต้คลิป ถ้าสนุกถ้าชอบแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดเซฟ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือแชร์ให้ตัวเองก็ได้เข้ามาเห็นในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ